อยากฟังมากเลยวันนี้นะคะ
<chuckles>
Red Bull กระทิงแดงเส้นทางของเขาเป็นยังไงจนก้าวสู่แบรนด์ระดับโลกจริงๆแล้วถึงขั้นจะมีพิพิธภัณฑ์
ครับ
museum ของตัวเองด้วยให้คุณวิทยวัฒน์เล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ ผู้ก่อตั้งชาวไทยใช่ไหมครับเจ้าของที่แท้จริงก็คือคุณเฉลียวอยู่วิทยานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ น่าสนใจอันนี้แบบคล้ายๆกับ เค เอฟ ซี เหมือนกันคือเริ่มต้น้
โอ
อืม
ที่อายุมากแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบสอง
<chuckles>
ปีตามประวัติเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
คือแต่เดิมเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นเซลส์แมนแหละนะครับก็ขายยาขาย ยาสีฟันขายอะไรอยู่นะครับแล้วต่อมาก็อยากจะมีบริษัทของตนเองก็สร้างบริษัทขึ้นมาจนในสุดเป็นบริษัทยาที่ชื่อ
อืม ค่ะ
ที ซี Mycin
อ
อ
นะครับ
ื
ื
ม
ม
อ่าซึ่ง ที ซี Mycin ก็มีผลิตผลิตภัณฑ์ยาที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรแต่ว่าก็ยังไม่ใช่จุดเติบโตที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อคิดจะทำธุรกิจเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยธุรกิจเครื่องดื่มเนี่ยตัวที่อ่ามาแรงเนี่ยในตลาดญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือลิโพวิตันดี
ค่ะ
อืมชูสองนิ้วนะอืม
อันนั้นเป็นเป็น
<chuckles>
นะฮะเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังตัวแรกที่คนไทยรู้จัก
ค่ะ
ค่ะ
นะ ถ้างั้นทำไมไม่มีของคนไทยเองก็เลยเป็นที่มาของการ สร้าง ตอนแรกชื่อ ที โอ Plex นะฮะไม่ได้ชื่อกระทิงแดงแต่ว่าเพียงแต่ว่าใช้โลโก้ที่เป็นกระทิงคู่
อืม อืม
ซึ่งน่าสนใจโลโก้ตัวนี้คุณเฉลียววาดเองนะ
อืม
โอ้เหรอคะ
อืม
ตามประวัตินะครับออกแบบ
อืม
ค่ะ
เองวาดเองนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่งเป็นผมว่าเป็นหนึ่งในโลโก้ที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะ
อืม
ใครเห็นก็จดจำได้นะครับก็ให้ความหมายสื่อตรงกับ
ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือให้พลังนะเป็นกระทิงสองตัวชนกันเนี่ยนะ ก็ก็เลยเป็นที่โดดเด่นขึ้นมาทีนี้จุดจุดสำคัญนี่ก็คือโอเคขายได้ในตลาดเมืองไทยแล้วก็ตีลิโพวิตันดีแตกไปนะครับจนเป็นผู้นำตลาดไปในยุคนั้น
อืม
อื
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยทางโอสถสภาซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่าย
ม
ลิโพวิตันดีเนี่ยก็ไม่ยอม นะ
อืม
เรื่องอะไรมาแย่งตำแหน่งที่หนึ่งขึ้นไปก็เลยสร้างขึ้นมาบ้างก็ในสุดก็เป็นกำเนิดของ
อืม
เอ็ม ร้อย นะ
อืม
ค่ะ
ร้อยแล้วปัจจุบันมาเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งการที่ M เอาชนะกระทิงแดงในประเทศไทยได้เนี่ยเพราะว่าจับ insight หนึ่งของคนไทยได้ก็คือคนไทยชอบกินหวานมาก
อืม อ
โอื้
ม
หวานมากก็โอ้โหอัดความหวานเข้าไปที่ M นะฮะ
ค่ะ
กระทิงแดงเนี่ยจะออก
อืม
mellow คือออกเปรี้ยวนิดๆมีรสชาติของผลไม้
อ๋อ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วหอมหวานอร่อยนะ
ค่ะ <chuckles>
นะฮะแต่ว่าคนไทยชอบหวานมาก
อ๋
อ๋
ทีนี้ที่เรียกว่ากินเอ็มแล้วเนี่ยกลับมากินกระทิงแดงเนี่ยกินไม่ได้เลย เพราะว่า
อ๋อจะออกขมไปเลยป่ะคะ
แล้ว นะครับนั่นก็คือ
อืม
อืม
ที่เขาตีตลาดเมืองไทยได้นะฮะแล้วกับการจัดจำหน่ายหรืออะไรด้วยหลายๆอย่างที่โอสถสภาค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ยัง
ค่ะ ค่ะ
ตามเนี่ยเรียกว่าคนมีบุญนะนะ อ่าวันหนึ่งก็ได้เจอเพื่อนคนหนึ่งชื่อมิสเตอร์ดีทริช มาเทสดิสเนี่ยนะครับแกเป็นคนออสเตรียซึ่งเป็นเซลล์เหมือนกันมาหิ้วกระเป๋าขายยาสีฟันเบลนแด็กสมัยก่อนไม่ทราบใครเกิดทันไหมนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็รู้จักกันทีนี้คุณเฉลียวเนี่ยเก่งอยู่เรื่องหนึ่งด้วยนะ ที่ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ
ค่ะ
เก่งเรื่องโง่เฮง
อ๋อ
อ
มอืงมองโหงว
ม
ดูดูโง่เฮงของดีทริชแล้วเนี่ยผ่าน
เฮ้งคนร่วมธุรกิจเหรอคะ อ๋อ
นะ
เออ
ดีทริชขอ กระทิงแดงไปจำหน่าย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งสูตรของกระทิงแดงตัวนี้เป็นความลับมากๆเลยที่เป็นหัวเชื้อนะฮะปัจจุบัน
อืม
อืม
ก็ยังต้องซื้อของ เมืองไทยไปอยู่
อื
อืม
นะครับ
ม
ซึ่งพอจะไปทำที่ตลาดเมืองนอกนี่ดีทริชเขาบอกต้องไปผลิตที่นู่นนะเพราะว่าเขาอยากตีตลาดใหญ่คือตลาดอเมริกา
อืม อื
ตลาดอเมริกาซึ่งถ้าส่งสินค้าจากเอเชียไปเนี่ยภาษีจะแพง
ม ค่ะ
อืม
เป็นจากยุโรปเนี่ยเขาได้ละเว้นภาษีกันได้ภาษีต่ำนะครับก็
ค่ะ
อืม
ตีตลาดได้ก็จำเป็นตั้งโรงงานที่ออสเตรีย
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งโรงงานที่ออสเตรียแล้วก็แต่ว่าต้องเอาหัวเชื้อจากเมืองไทย นะครับคุณเฉลียวก็ฉลาดมากๆก็คือถ้างั้นคนไทยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
อืม
นะครับทางฝรั่งถือได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีเงื่อนไขด้วยว่า คิดถึงลูกหลานเลยนะฮะ สัดส่วนการถือหุ้นนี้ต้องไม่เปลี่ยน
อืม
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่ไม่ใช่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยส่วนมากการการถือหุ้นร่วมกันเนี่ยนะครับคนที่ถือหุ้นน้อยแต่ว่าเรียกว่ามีบทบาทในการบริหารในการทำการตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
บางทีมีเลขกระเทในการที่จะเพิ่มทุนบ้างอะไรบ้างที่ทำให้
อืม
ผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยมีสัดส่วนน้อยลง
ค่ะ
นะแต่คุณเฉลียวบล็อกไว้ตั้งแต่ต้น
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นปัจจุ
้
อืม
บันก็ยัง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ถามว่าการไปสู่ระดับโลกเนี่ยก็ต้องยกฝีมือให้ให้ให้คุณดีทริชเขา
ค่ะ
นะฮะซึ่งปัจจุบันทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณดีทริชแล้วก็ทั้งคุณเฉลียวเนี่ยก็ก็ถึงแก่กรรมไปแล้วนะครับ
อืม
ต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์จริงๆปัจจุบันก็เป็นลูกชายทำอยู่นะครับทั้งสองฝั่งแหละ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ เข้าไปตีตลาดอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าผมผมเนี่ยโชคดีมากผมมีโอกาสได้เข้าไปทำตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลังให้กับโอสถสภาที่
ค่ะ
อืม
ที่จริงๆกระทิงแดงนี่เป็นลูกค้าผมนะอยู่นาน
อืม
เลยแล้วแล้ว
ค่ะ
กระทิงแดงเมืองไทยเนี่ย ไปหุ้นแล้วก็ตั้งเอเจนซี่ของตัวเองที่จัด เอฟ วัน นะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำกระทิงแดงต่อพอสักพักหนึ่งเนี่ยโอสถสภาเขาทราบเขาก็ให้ช่วยไปทำ
ค่ะ อ๋อ
launch เรื่อง แบรนด์ของเขาที่ตลาดอเมริกา
ค่ะ
ก็เลยโอกาสเข้าไป ทำ survey เข้าไปคุยกับ
อืม
ผู้จัดจำหน่ายเข้าไปทำ consumer research อยู่ที่อเมริกาอยู่หลายเดือนทีเดียว
ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็จะเอา Shark หรือตัวเมืองไทยเรียกว่าฉลามเนี่ยเข้าไปทำตลาดที่นู่นตัว เอ็มร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ไปนะครับ นี่ก็เลยทราบตื้นลึกหนาบางอยู่พอสมควรว่าความสำเร็จของของของ
อืม
Red Bull คืออะไร
ค่ะ
นะ คุณดีทริชเขาฉลาดมากคือหนึ่งเนี่ยประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่อง โอเคเรื่อง Product เนี่ยนะครับเขาเขาเก่งมากตรงที่ว่าเขารู้ลิ้นฝรั่งด้วยกัน
อืม
อืม
เขาบอกว่าของกระทิงแดงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเมืองไทยเนี่ยไปไม่รอด
อืม
ฝรั่งต้องกินตัวที่มี sparkling คือมีมี
อ
อื
ื
เป็นน้ำ
ม
ม
โซดานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ได้รับความนิยมเรื่องน้ำโซดามากกว่าที่จะเป็นเป็นน้ำหวานหวานเพียว
อืม
อืม
ๆเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยใส่ฟองเข้าไป
อืม
อ่าสองเนี่ยก็คือเรื่องของของ packaging ต้องเป็น can นะครับ
ค่ะ
อืม
สมัยก่อนของเมืองไทยนี่
เป็นขวด
ขวดขวดแก้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขวดเป็นหลักอ่าของของเมืองนอกเขาต้องเป็น can ต้องเป็นต้องเป็นกระป๋องอลูมิเนียม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ก็ทำ can เข้าไปขายทีนี้อันนั้นเป็นเรื่องของ Product ที่เขาแม่นนะครับ
อืม
หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยก็คือ P ที่สองก็คือ Place เรื่องของการจัดจำหน่าย
ค่ะ
นะฮะ การจัดจำหน่ายเนี่ยเขาไปดูเลยบอกว่าโอเคอ่าถ้าจะขายขายเนี่ย อ่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มองว่าเป็นเครื่องดื่มเฉพาะกาลเหมือนกับที่ทำตลาดอยู่ในเมืองไทย
อืม
นะที่ต้องการตื่นเรียกว่าขับรถหรือว่าอ่าเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับเขาอยากให้เป็นเครื่องดื่มแบบโคคาโคล่าเลย
อืม ดื่มได้
อืม
นะ
ตลอด
ดื่มประจำดื่มได้ตลอดและ เอฟ ดี เอ
ค่ะ
ห้ามไม่มีการใส่ว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
ค่ะ
โอ้โฮ แล้วมันไม่เข้มเหรอคะโอ้
ทั้งทั้งที่
<chuckles>
ทั้งทั้งที่เมืองนอกเนี่ยนะครับสูตรของเมืองนอกเนี่ย
ค่ะ เข้มกว่า
คาเฟอีนเข้มกว่าเราอีก
อ๋
อ๋
นะ
อ
อ
เข้มกว่าอีกนะครับแต่ไม่เขาไม่ห้ามเขาไม่ห้ามมี
ค่ะ
อืม
เมืองไทยนี่แหละห้าม
ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
นะครับ ใช่
<chuckles>
ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดไม่ใช่เรื่องของสุขภาพนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
มีไป concern เรื่องว่าคนมีรายได้น้อยของเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวจะดื่มมากเกินไปแล้วแล้วเสียเงินมากเกินไป
อ๋อ
นะ
มัน
อ๋อ
กลายเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ก็เข้าใจว่ามันแรงอืม
ค่ะ
เนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับความแรงหรืออะไรเท่าไหร่เพราะว่าเมืองนอกเขาพิสูจน์แล้วว่าไอ้ความแรงตัวนี้เนี่ยมันมันมันไม่เป็นไรคาเฟอีน
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะ
แม้เป็นคาเฟอีนสังเคราะห์ไม่ได้เป็นคาเฟอีนธรรมชาติเหมือนกาแฟก
อ๋
็
ค่ะ
ว่าไม่ได้แตกต่างกัน
อ ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างถ้าเมืองไทยเนี่ยเบอร์ดี้หนึ่งกระป๋องเนี่ยคาเฟอีนสูงกว่า
โอ้ใช่กาแฟกระป๋องจะ
กระทิงแดง นะ
อืม
กว่า
แรงค่ะ
นะครับก็เป็นลักษณะนั้นเอาเรามาต่อกันที่ตลาดเมืองนอกนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตลาดต่างประเทศเนี่ยพอเรื่องของ P ที่สองคือ distribution หรือ place เขาฉลาดมากๆเขาเข้าไปดูเรื่องของกลไกราคา
ค่ะ อืม
กลไกราคานี่ก็คือถ้าคิดจะขายแข่งกับโคคาโคล่า
อืม
นะ
อืม
โคคาโคล่าขายอยู่กระป๋องนึงประมาณตอนนั้นประมาณหนึ่งหนึ่งเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าร้านค้าเนี่ยได้ ส่วนแบ่งนิดเดียวกระป๋องหนึ่งได้สักสองเซนถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อืม
ครับได้สัดส่วนอยู่ตรงนั้นได้กำไรอยู่ตรงนั้นนะครับต้องขาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาขายเยอะมากเพราะฉะนั้นก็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 สบายแต่ว่า
อืม อืม
ถ้ากระทิงเรดบูลเข้าไปเป็นแบรนด์ใหม่เนี่ยทำอย่างไรให้ให้คนอยากขาย
อืม
แกใจถึงมากนะแกตั้งราคาสามเหรียญเลย
อู้แพงกว่า
ค่ะ โอ้โฮ
แพงกว่าโคคาโคล่าสามเท่าแต่สามเหรียญเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยคิดคิดง่ายๆบอกว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นเป็นอ่าต้นทุน
ค่ะ
ค่ะ
เหรียญ
ค่ะ
นะครับอ่ามีการต้อง import อ่าหัวเชื้อมาจากเมืองไทยหรืออะไรต่ออะไรก็ก็ตั้งต้นทุนไว้หนึ่งเหรียญโดยประมาณ หนึ่งเหรียญเอากำไรเข้ากระเป๋า อีกหนึ่งเหรียญให้ distributor คือให้ให้ร้านค้าผู้จัดจำหน่าย
อื ม
โอ
อืมร้าน้ค้าก็เชียร์สุดฤทธิ์เลย
เออ
เออร้านค้าก็ได้หนึ่งเหรียญในขณะที่ขายโค
<laughs> ได้เท่าเจ้าของเลย
<laughs>
คา
อ่ะ
ค่ะ
โคล่าขายเป๊ปซี่ได้สองเซน
ค่ะ
นะ
เออ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ร้านค้าเชียร์แหลก นะ
ค่ะ
ค่ะ
เชียร์แหลกแล้วก็อ่าเดินเข้ามานี่ที่ร้านค้าเนี่ยไม่ต้องไปหาอะไรทั้งสิ้น
นำเสนอเลย
คือจะมีกระป๋องกระป๋องเล็กอยู่หน้าร้านเลย
ค่ะ
อ
อา
กระป๋องขนาดใหญ่เป็นเป็นเป็นตู้แช่
ื ม โอ้โอ้
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นเหมือนใส่น้ำแข็งไว้อะ
โอ้ ค่
อื
แล้วก็เอาไป
ะ
ม
เสียบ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 ไว้เย็นๆ
อืม
นะครับมันเดินเข้ามาก็เจอตามปั๊มน้ำมันก็มี
อืม อื
อืม
นะครับ
ม
คนก็แบบเติมปั๊มน้ำมันก็เห็นเห็นเนี่ยกระป๋องเรดบูลอยู่ข้างๆ
โอ
อื้
จ่ายน้ำมัน
ม
โอ้โฮ
นะครับ
โอ้
กระป๋องยักษ์แล้วก็ไปเปิดมาเหมือนเป็นกระติกน้ำอ่ะแล้วก็หยิบเรดไปเลย
ค่ะ
ก็เชียร์เชียร์เชียร์ถึงขั้นว่า
อืม
คนเดินเข้ามาเนี่ยแบบเออ ขอซื้อโค้กหน่อยช่วงต้น
ค่ะ
อืม <chuckles>
ๆร้านค้าบอกว่าไม่ดี
ลองอันนี้ดูสิ <chuckles>
ไม่ดีต่อสุขภาพ
โอ้โ
โอ้โ
มีแต่
ฮ
ห
น้ำตาลทั้งนั้นเลยนะอยู่กินไปไม่ได้ประโยชน์นี่สินี่ขอนำเสนอเรดบูลนะครับดีต่อสุขภาพนะมีวิตามิน บีสอง
อา
เพิ่มพลัง
อันนี้มีลูทีนดีต่อสายตากลายเป็น
ค่ะ
สุขภาพดีนะครับ
<laughs> อ
อืม
อันนั้นเป็นจุดหนึ่ง
ื ม
อันนั้นเป็นช่องทางจำหน่ายช่องทางหนึ่งที่เขาทำได้อย่างดีและ
ค่ะ
ค่ะ
ก็รับสนับสนุนจากร้านค้าอย่างมาก
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
อ่าอันที่สองเนี่ยอันนั้นเป็นเป็นตลาดที่เรียกว่า on premise เอ่อ off premise นะครับก็คือขายข้างนอกนี่
ค่ะ
on premise เขาก็สนใจ
ค่ะ
on premise คืออะไรคือผับ
อื
นะฮะ
ม
ผับร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็คิดสูตร
ค่ะ
Red Bull นะครับปรากฏว่าเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากเลยนี่คือ Red Bull Vodka
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
ผสมกันคือก็มามาลูกเดียวกันอีกกำไรสูงนะครับแล้วก็
ค่ะ
display เต็มผับเลยนะฮะแล้วก็มีป้ายไฟหรืออะไรแล้วก็บาร์เทนเดอร์ก็โปรโมทเพราะว่าได้ส่วนแบ่งเยอะนะฮะก็บอกว่า
ค่ะ อื ม
Red Bull Vodka ที่ you เช้าถึง
ค่ะ
อืม
แฮง
อ
อื
แล้
ืม
ม
วอยู่แบบอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะ
ค่ะ
แบบ กินเหล้ามีเมาหลับมาใช่ไหมกินเหล้า
ค่ะ
เออ
ไวน์กินเบียร์เมากิน
อันนี้ดีดดีด
นี่กินแล้วดีดโอ้โหอยู่ได้ถึง
<laughs> เต้นทั้งคืน <chuckles>
อยู่ได้ถึงเช้านะแถมเช้า
<laughs> ยันหว่าง
ค่ะ
ตื่นมา
ค่ะ
no hangover อีกไม่มีการ hang
อ่า
อา
โอ้โหได้รับความนิยมอย่างสูง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นลักษณะนั้น
อือ
พออัน
อืม
หือ
นั้นที่สามเนี่ย P ที่สามเนี่ยนะครับเรื่องของ product เรื่องของ price เมื่อกี้พูดไปหมดแล้วนะครับเรื่องของ
ค่ะ
อันอันเรื่องของ promotion หลักๆก็คืองานโฆษณา นะครับ
อืม
งานโฆษณาเขาก็ create ได้ตรงเรียกว่าตรง
อืม
กับ ความรู้สึกของผู้คนเลยเวลาดื่มนะครับ
ค่ะ
แคมเปญที่รับความสำเร็จมากเนี่ยชื่อแคมเปญ Red Bull Give You Wing
อืม
โอ้กินแล้วติดปีกเลย
โอ้วิง
<chuckles>
<laughs> แล้วบินได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือ
อืม
คือแทบจะน้องๆยาเสพติดนะ นะฮะ
<chuckles>
ก็คือแบบกินแล้วดีดกินแล้วโอ้โหเหมือนบินได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาแม่นยำในเรื่องของการทำ sponsorship
ค่ะ
นะครับเขาดูอย่างนี้เลยเขาบอกว่าอ่าเป๊ปซี่กับโค้กเนี่ยครองตลาดของกีฬารุ่นเก่าไปหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
ฟุตบอลอเมริกันฟุตบอลนะครับเป็นอ่าโอลิมปิกอะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ไอ้สองเจ้าใหญ่เนี่ยโอ้โหแย่งชิงกันครองกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่
ค่ะ
กีฬารุ่นเก่าๆเลย
อืม
อืม
เขาเริ่มจากกีฬาที่ไม่แพงนะเพราะตอนแรกตอนต้นแน่นอนคนทำตลาดใหม่ๆเนี่ยงบประมาณยังน้อยอยู่
อืม
นะ
อืม
ก็เป็นกีฬาที่เรียกว่า X Game เขาบอก for X generation
อื
งั้นกีฬาผาดโผน
ม
อื
นะครับสเก็
อืม
ม
ตบอร์ดเรื่องของ windsurf เรื่องของอะไรต่างๆที่ต้องใช้พละกำลังด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น Red Bull Give You Wings เนี่ยมันก็เข้ากันมากๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปโปรโมท พวกกีฬาแปลกๆซึ่งเป็นของคนรุ่นใหม่นะครับกีฬาที่ค่อนข้างตื่นเต้นที่ค่อนข้างเสี่ยงที่เรียกว่า
อืม อืม
X Game นะครับก็ครองใจ Generation X
ค่ะ
จนมาจนถึงทุกวันนี้เป็นถึง Gen Y Gen Z
อ่า
นะครับมาไล่มากันหมดก็ โอเคใครไปโฆษณาอเมริกันฟุตบอลนั่นมันเครื่องดื่มรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าแล้วนะครับว่า
ค่ะ
image มันก็มามา
อืม
อืม
จนวันหนึ่งเนี่ยมีสตังค์เยอะมากเลย ฉันเล่น เอฟ วัน
อืม
นะครับ
อืม
เอฟ วัน เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้านึกถึงรถแข่ง เอฟ วัน ถ้าย้อนไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นึกถึงทีมมาโบโล
อืมอืม
รถแข่งต้องต้องต้องแดงขาว
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับอ่าคุณดีทริชเนี่ยแกตั้งเป้าไว้เลยบอกฉันต้องไปแทนแทนมาโบโลให้ได้
อืม
อืม
และวันนี้แทนแล้ว
อ
มาโบโลืหายไปจากวงการรถแข่งแล้วนะครับบุหรี่ทั้งหลายหรืออะไรเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมี
ม
Rothman มี เจ พี เอส
ค่ะ
ต่างมากมายเลยที่เป็นแบรนด์บุหรี่ทั้งนั้นเลยที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ย คนจดจำทีม Red Bull ได้เป็นอันดับหนึ่ง
ใช่
นะฮะคือเข้าไปเห็นรถสีน้ำเงินแล้วก็เครื่องหมายวัวกระทิงสองตัวชนกันเนี่ยนะครับนี่คือแบบแล้วพอดีกระแสของ
ภาพจำ
เอฟ วัน เนี่ย แรงมากๆใน
อืม
สำหรับคน generation ใหม่นะครับเขาไม่ค่อยดูกันแล้วล่ะ กีฬารุ่นเก่าๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกันฟุตบอลหรืออะไรอย่างนี้ก็มีคนอเมริกัน ที่ค่อนข้างบ้าอยู่
อืม
ก็ค่อยๆพวกนั้นก็ค่อยๆอ่อนแอลงนะครับแต่ว่ากระแสของ เอฟ วัน เนี่ยมาแรงมากๆเลยแล้วก็เป็นเป็นดาราระดับโลกค่าตัว
อืม
ต่ออะไรก็แพงกันมหาศาล ก็ซื้อทีมแข่งเลยนะครับอันนี้ก็คือการที่ในสุดก็กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกขึ้นมามี
ค่ะ
awareness สูงมียอดขายที่สูงในอเมริกาเนี่ยตีตลาดชนิดที่เรียกว่า เป๊ปซี่กับโคคาโคล่าเนี่ย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นคู่กัดกันและกลัวกันที่สุดนะเป๊ปซี่ก็ต้องกลัวโคคาโคล่าโคคาโคล่าก็ต้องกลัวเป๊ปซี่
อืม
ตอนหลังผู้บริหารบอกว่าเครื่องดื่มที่เขากลัวสุดคือเรดบูล
อ๋อ
อืม
นะครับไม่ใช่เป๊ปซี่ผู้บริหารบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องทำแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ค่ะ
Energy Drink เนี่ยออกมาแข่งนะครับแล้วก็มีมีแบรนด์อย่าง Monster อย่างอะไรพวกนี้นะครับเข้าแข่งจากจากค่ายโคคาโคล่าจากค่ายเป๊ปซี่ทุกคนมี
ค่ะ
Energy Drink หมด
อืม
นะครับแต่ Red Bull ครองตลาด ครึ่งหนึ่ง นะเวลาทำการตลาดหรือทำแผนการตลาดใครทำเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ แบรนด์ในอเมริกา
ค่ะ
นะฮะ เขาจะแบ่งเป็นสอง segment segment Red Bull กับ segment non Red Bull
อืม
นะอยู่ Red Bull เป็นใหญ่เลย
ค่ะ
ของของครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยอีก
อืม
ห้าสิบหกสิบ แบรนด์อยู่ non Red Bull segment
อืม
กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็ในตลาดตลาดอย่างออสเตรเลียอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในเกือบเกือบทุกๆทวีปนะครับ
อืม
Red Bull เข้าไปเกือบหมดเลยแล้วก็ครองเป็นที่หนึ่งในในในตลาดหมดมีเมืองไทยแค่นั้นที่ไม่เป็นที่หนึ่ง
อืม โอ้โห <laughs> โอ้แต่ก็เห็นเลยว่าโอ้การตลาดแล้วก็ทุกอย่างของเขาเนี่ยอย่างที่คุณวิทยวัฒน์วิเคราะห์ให้เนาะ สี่พี
ค่ะ
เขาเขาปิดจุดที่เรียกว่าคู่แข่งอาจจะยังยังละเลยอ่ะยังไม่นึกถึงอ่ะเขามาใหม่แต่ว่าเขาทำทุกทุก
เออ
พี เนี่ยได้อย่าง
มาใหม่มาแรง
ตรงจุด
ทั้ง
อืม
อ่านะคะ
ทั้ง ๆ ที่เขาจะแข่งขันกับ Coca-Cola แต่ว่าเขาไม่ได้แข่งด้วยราคานะคะ
ใช่ โอ้ แต่เขามีมีกลยุทธ์อะที่โหไม่น่าเชื่อว่า
เออ เออ
แพงกว่าแต่ตีตลาดได้ด้วยเทคนิคแบบนี้ distributor เทใจให้พร้อมช่วยเชียร์ช่วยขายไปในตัว
เชียร์สุดลิ่มทิ่มประตู
เออ
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิทยวัฒน์มากเลยค่ะแหม่เสียดายเวลาเราอาจจะน้อยสักหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจันทร์หน้าติดตามเรื่องสนุกๆแบบนี้กันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ